เตรียมไว้เบิดแล้ว พร้อมแกงสู่พี่สู่น้องรับประทานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ อันหวายอ่อนๆ เนาะค่ะ ห่วยๆ อยู่ หอมห่วยๆ อยู่จ้า เมนูบ้านๆ เมนูแซ่บอ่อน เฮาคนนี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เบิ่งดูล่ะค่ะ เมนูอาหารบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ เมนูอาหารแซ่บเวอร์ อาหารโปรดของผู้เฒ่า แซ่บอ่อน เฮาคนนี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เบิ่งดูล่ะค่ะ เมนูอาหารบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ เมนูอาหารแซ่บเวอร์ อาหารโปรดของผู้เฒ่า มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ แกงหวายจ้า แกงหวายใส่ไข่มดเนาะ แกงหวายหรือว่าอ่อมหวายนี่ล่ะจ้า อ่อมหวายบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า ของลงเลย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ มาเด้อ กินนำกันจ้า บ่มี มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ ห่วยๆ อยู่ หอมห่วยๆ อยู่จ้า เมนูบ้านๆ เมนู มาเด้อจ้า มาเด้อ มื้อนี้เมนูแซ่บเวอร์จ้า เตรียมพร้อมเบิดซุอย่างแล้วเนาะจ้า มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ ได้มาแต่อันสวนล่ะจ้า เก้าต้น 10 ต้นก็พอแกงเนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะ ฮ้อนอาย นี่สาระหยังดอกจ้า ทำอาหารให้หมู่เบิ่งนี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้า ฮ้อนๆ นำกันจ้า อาหารเที่ยงจ้า มื้อนี้จารุวรรณก็ได้หวายมาอ่อมเนาะค่ะ แกงฮ้อนๆ นี่แหละจ้า เตรียมอุปกรณ์แล้วพร้อมแกง ย่องย่านางใส่หม้อแล้วก็เอา มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มักมัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ มาเด้อจ้า มาเด้อ มื้อนี้เมนูแซ่บเวอร์จ้า เตรียมพร้อมเบิดซุอย่างแล้วเนาะจ้า เตรียมไว้เบิดแล้ว พร้อมแกงสู่พี่สู่น้องรับประทานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ อันหวายอ่อนๆ เนาะค่ะ ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มักมัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว แกงหวายจ้า แกงหวายใส่ไข่มดเนาะ แกงหวายหรือว่าอ่อมหวายนี่ล่ะจ้า อ่อมหวายบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า นี่สาระหยังดอกจ้า ทำอาหารให้หมู่เบิ่งนี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้า ฮ้อนๆ นำกันจ้า อาหารเที่ยงจ้า แกงหวายจ้า แกงหวายใส่ไข่มดเนาะ แกงหวายหรือว่าอ่อมหวายนี่ล่ะจ้า อ่อมหวายบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า นี่สาระหยังดอกจ้า ทำอาหารให้หมู่เบิ่งนี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้า ฮ้อนๆ นำกันจ้า อาหารเที่ยงจ้า มาเด้อ กินนำกันจ้า สวยแน่จ้า เตรียมอาหาร ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มักมัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว ได้มาแต่อันสวนล่ะจ้า เก้าต้น 10 ต้นก็พอแกงเนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะ ฮ้อนอาย ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มักมัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มักมัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน ของลงเลย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ มาเด้อ กินนำกันจ้า บ่มีสาระหยังดอกจ้า ทำอาหารให้หมู่เบิ่งนี่แหละจ้า มาเด้อจ้า ฮ้อนๆ นำกันจ้า อาหารเที่ยงจ้า มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ ของลงเลย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ มาเด้อ กินนำกันจ้า บ่มี มาเด้อจ้า มาเด้อ มื้อนี้เมนูแซ่บเวอร์จ้า เตรียมพร้อมเบิดซุอย่างแล้วเนาะจ้า ของลงเลย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ มาเด้อ กินนำกันจ้า บ่มี เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน เตรียมไว้เบิดแล้ว พร้อมแกงสู่พี่สู่น้องรับประทานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ อันหวายอ่อนๆ เนาะค่ะ มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มักมัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว ของลงเลย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ มาเด้อ กินนำกันจ้า บ่มี แกงหวายจ้า แกงหวายใส่ไข่มดเนาะ แกงหวายหรือว่าอ่อมหวายนี่ล่ะจ้า อ่อมหวายบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า เตรียมไว้เบิดแล้ว พร้อมแกงสู่พี่สู่น้องรับประทานเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดูค่ะ อันหวายอ่อนๆ เนาะค่ะ เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน มื้อนี้จารุวรรณก็ได้หวายมาอ่อมเนาะค่ะ แกงฮ้อนๆ นี่แหละจ้า เตรียมอุปกรณ์แล้วพร้อมแกง ย่องย่านางใส่หม้อแล้วก็เอามาเด้อ กินนำกันจ้า สวยแน่จ้า เตรียมอาหารของลงเลย ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะคะ มาเด้อ กินนำกันจ้า บ่มี มื้อนี้จารุวรรณก็ได้หวายมาอ่อมเนาะค่ะ แกงฮ้อนๆ นี่แหละจ้า เตรียมอุปกรณ์แล้วพร้อมแกง ย่องย่านางใส่หม้อแล้วก็เอา เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน ห่วยๆ อยู่ หอมห่วยๆ อยู่จ้า เมนูบ้านๆ เมนู เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน มาเด้อ กินนำกันจ้า สวยแน่จ้า เตรียมอาหาร มาเด้อจ้า มาเด้อ มื้อนี้เมนูแซ่บเวอร์จ้า เตรียมพร้อมเบิดซุอย่างแล้วเนาะจ้า มันสิเป็นเช้า มันสิเป็นสวยบุมื้อนี้ มาเด้อจ้า กินนำกันทุกคนนะจ้าพี่น้อง ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนเด้อค่ะ แกงหวายจ้า แกงหวายใส่ไข่มดเนาะ แกงหวายหรือว่าอ่อมหวายนี่ล่ะจ้า อ่อมหวายบ้านๆ เฮานี่ล่ะจ้า ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่ล่ะจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มัก มัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว ห่วยๆ อยู่ หอมห่วยๆ อยู่จ้า เมนูบ้านๆ เมนูสาระหยังดอกจ้า ทำอาหารให้หมู่เบิ่งนี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้า ฮ้อนๆ นำกันจ้า อาหารเที่ยงจ้า แซ่บอ่อน เฮาคนนี่เป็นตาแซ่บตาแซ่บ เบิ่งดูล่ะค่ะ เมนูอาหารบ้านๆ เนาะค่ะเนาะ เมนูอาหารแซ่บเวอร์ อาหารโปรดของผู้เฒ่า เบิ่งดูค่ะ ได้มากำหนึ่งนี่ล่ะ ก็พอได้แกงอยู่ดอก แกงอ่อมเนาะ ใส่ผักหอมผักชีน้อยหนึ่งจ้าพี่น้อง พอให้เพิ่นหอมกิน ผู้เฒ่ามักเนาะค่ะ ไปได้หวายมาเจ็ดแปดต้นนี่แหละจ้า เลยมาอ่อม ยายเพิ่นก็มัก มัก เบิ่งดูค่ะ เตรียมพร้อมเบิดแล้ว มาเด้อจ้า มาเด้อ